สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วค่ะ วู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะตอนลุงฟันเลี่ยมทองเนี่ยเบื่อชื่อเมาแล้วล่ะ เรามาเปลี่ยนเป็นชื่อชีเฉียงเฉียงกันบ้างค่ะ ดูสิว่าครั้งนี้เนี่ยน้องๆจะให้คะแนนพี่แป้งเยอะหรือเปล่า และเราจะเจอโจทย์เกรียนๆอะไรบ้าง ไปลุยกันเลยค่ะ แถวนี้นี่คนเมาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวฉี่จะทำให้ดูว่าฉี่เฉียงเฉียงเนี่ยมันเทพแค่ไหน เอาเลยค่ะมาที่โจทย์แรกกันเลยนะคะ ครึ่งคนครึ่งม้า ว้าว หลายๆคนเนี่ยมักจะรู้จักกันดีนะคะ สัตว์ในตำนานที่มีง่ามขาแข็งแรง เราต้องวาดช่วงขาก่อน เอาเป็นตูดม้าก้นงอนๆแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะวาดขาลงมาแบบนี้ โอ้โห ขาโต๊ะบ้านแป้งยังแข็งแรงสักกว่าแต่ไม่เป็นไรขาหน้านี่อาจจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ ขาหลังของเราเนี่ยเรียกได้ว่าล่ำบึกแน่นอนนี่มาอย่างนี้ครับ โอ้โห ตูดดูเหมือนจะเป็นริดสีดวงอ่ะเพิ่มตดให้หน่อย เพิ่มมลพิษทางอากาศให้โลกร้อนขึ้น เอาเลยค่ะ เมื่อเราได้ตัวม้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราเป็นวาดส่วนตัวคน เราจะเริ่มจากการวาดหน้าซะก่อนฟืบผู้ชายคนนี้คือสัตว์ในตำนาน และเขาได้ปิดบังตัวเองมานาน วันนี้เขาได้เปิดเผย ผมของเขาจะสลวยสวยเก๋แบบนี้ เหมือนแฟซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> เอาละเมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงตัว เรามักจะเห็นเทพครึ่งคนครึ่งม้านะคะ จะมีหุ่นซิกแพคล่ำบึกมากๆเลยค่ะ ครั้งนี้พี่แป้งจะปฏิวัติวงการนี้ใหม่ เอาละเริ่มกันที่การวาดแขนกันก่อน แขนของฉันเนี่ยรำระบำชาวเกาะ <laughs> สั้นมาก ตัวของสัตว์ในตำนานของเราเนี่ยจะลงพุงค่ะ สงสัยว่าจะกินดีอยู่ดีเกินไปนะคะ คุณฝากท้องหรือยังเนี่ย ยังครับ เมื่อได้พุงอ้วนๆแล้วนะคะ เรามาใส่จุกนม นี่หัวนมดำจุกๆ เอาละน่าจะพอเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาลงสีเลย ผมของม้าคนนี้จะเป็นสีเหลืองสวยงาม ตัวของเขาจะเป็นสีน้ำตาล เสมือนม้า กินตดเป็นสีเขียว <laughs> ครุ้งครุ้งแล้วก็ตัวของเขานะคะจะเป็นสีเนื้อค่ะ ปาม ปาม ประมาณนี้นะคะ ใส่เป็นสีของท้องฟ้า ชวบโอ้นี่มันลอยฟ้าหรือยังไงเนี่ย ฉันไม่ใช่ม้านี่มังกรนะ ลืมหางม้า ตายแล้ว หางม้าตั้งๆแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของตดแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาขวางกั้นตดของเราได้ ฟรึบ เอาละได้ม้ามาแล้ว โอ้โหลืมสะดือ ขอสะดืออีกนิดนึงค่ะ นี่ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากจะได้คะแนนครับ เรียบร้อย โอ้โห ภาพวาดของตังสกรินค่ะ เป็นครึ่งมินเนี่ยนครึ่งแมวเหรอไงอะมาตาหากเราที่กำลังหนีสัตว์ประหลาดอยู่นะคะสร้างสรรค์สุดๆเลยฟิกตาลักนี่วาดสวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่มีใครให้คะแนนพี่แป้งมากกว่านี้เลยเหรอ และแล้วผู้ชนะก็ได้แก่ฟลิกตารัก ฉันจะไปฟ้องแม่ ไม่มีใครโหวตให้มินเนี่ยนของฉันเลย โจทย์ต่อไปของเราเลยดีกว่าค่ะ โจทย์ของเราคือมีดนะคะ มีดเนี่ยก็ต้องนึกถึงความสยองขวัญ หัวเกรียนว่าไง ฉันไม่นึกถึงความสยองขวัญ ฉันนึกถึงการทำอาหารของแม่ฉันมันอร่อยเลิศมาก พี่แป้งคิดว่าจะวาดอะไรที่มันสยองสยองหน่อยค่ะ อาจจะเป็นศพของหมูนะคะ เอาศพหมูมาก่อน นี่ อันนี้คือตัวหมู นี่อาจจะคล้ายกับขันสงกรานต์ไปนิดนึง แต่ว่ามันคือหมูแน่นอน เดี๋ยวส่วนของลำตัวนะคะ จะโดนขวานออกไปค่ะ จากนั้นเราจะวาดไส้ให้มันดูสยดสยองมากๆ โอ้โห บานาน่าโบ๊ทชัดๆ คอกคอกฉันคือหมูที่ตายแล้ว มีหางขดๆรึบโอเค และจากนั้นนะคะเราจะวาดฆาตกรล่าหมู ฉันจะขุนเมียของฉันให้อ้วนเหมือนหมูตัวนี้ แกว่าอะไรนะ ผมบอกว่าหมูตัวนี้มันอ้วนดีจัง โอ้ยซุปเปอร์ไซย่ายังเรียกพี่ ทำหน้าตาอำมหิต อำมหิตที่สุดเท่าที่เคยทำได้ โอ้โห จะวาดยังไงมันก็แบ๊วอยู่ดีอะพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหมูตัวนี้มันอ้วนจริงๆเลย ลาบหมูดีกว่าวันนี้ อย่านะ ตัวของเขาเราจะไม่ทำรายละเอียดอะไรมากเท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่ละเอียดที่สุดคือมือที่กำลังคว้ามีดอยู่ค่ะ นี่ โอ้โหเหมือนกำลังเบ่งกล้ามอยู่เลย เอาละถือมีดขึ้นมาตื้อดื้อดื้อมีดต้องมีความแหลมคม นี่กำลังแล่หมูอยู่ ใส่สีหมูลงไปค่ะ หมูของเราจะเป็นออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ ตัวนี้เพิ่งตายมาหมาดๆ สดๆ ใหม่ๆ เนื้อหนังยังดิ้นๆอยู่เลย ชุดสีส้ม เพิ่มความโดดเด่นต้อนรับสงกรานต์สาวๆจะได้กรีดเยอะๆ ฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าแกเจ้าหมู ข้างในตัวหมูก็ต้องมีไส้หมูด้วยนะคะ เราจะค่อยๆวาดไส้หมูลงไปค่ะ ยุกยุยนิดนึง น่ากลัวมาก น่ากลัวตรงไหนเนี่ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ดูสยดสยองไปอยู่นะคะ เอาสีแดงแต่งแต้มลงไป รึบเฮ้ยยังไม่มีวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์สีอะไรดี สีเทาสีเทาสีเทา จัดไป ปึ้ม เรียบร้อยฆาตกรฆ่าหมู อ้าว ทำไมทุกคนวาดนางฟ้ากันล่ะ เขาบอกให้วาดมีดไม่ใช่เหรอ พอดีว่าโจทย์มันอาจจะติดบั๊กกับเพื่อน ไงเป็นงั้นน่ะ เราอุตส่าห์วาดซะสยดสยองเลย คนอื่นวาดดูมีเมตตามาก โอ้โหมา พวกเราแก๊งมีดบิน ความสยดสยองเราจะกำจัดพวกนางฟ้าพวกนั้น โอ้โห ฉันว่าชีเฉียงเฉียงวาดสวยมากเลยอะฉันชอบกินเครื่องในหมูซะด้วยให้คะแนนเขาดีกว่าศึกการตัดสินระหว่างแก๊งวาดมีดและแก๊งวาดนางฟ้า ใครจะเป็นผู้ชนะ ฝั่งนู้นเขาพวกเยอะกว่าค่ะ เขาให้คะแนนเรามา2 เม็ดเท่านั้นเอง และชัยชนะก็เป็นของกอบครับยูฮู ไปกลับบ้านไปกินหมูดีกว่า โจทย์อันต่อไปของเราค่ะนั่นก็คือนกไฟนั่นเองโอ้โหเขาอยากให้เราวาดฟีนิกซ์ใช่ไหมแต่ว่าความเกรียนของพี่แป้งนะคะมีอะไรที่มันเด็ดไปกว่านั้นนกไฟของเรานั่นก็คือ นกถูกปิ้งนั่นเองคอยดูนะฉันจะวาดนกแบบเทอร์โบ อันดับแรกนะคะให้เราสุ่มกองไฟไว้ก่อนเลยเตรียมฟืนให้พร้อม <laughs> ตายแล้วไม่รู้ว่าจะมีใครเดาออกหรือเปล่านะคะว่าพี่แป้งวาดเป็นนกกำลังย่างไฟอยู่มันก็พอได้เหมือนกันแล้วนะ โจทย์มันมาแบบนี้เราก็ต้องเกลียนไว้ก่อนเพื่อครั้งหน้าเนี่ยน้องๆเนี่ยอยากจะให้พี่แป้งเล่นอีกนะคะเอาล่ะเทสีกันเลย ฟรับ ฟรับ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะต่อไปเนี่ยเราจะวาดเป็นกองไฟค่ะ นี่เป็นยังไงโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าจ้ามากเลยโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะคะเราจะใส่สีแดงเข้าไปค่ะปื้มป้ามป้ามแค่นั้นยังไม่พอนะคะต้องมีสีส้มอยู่ข้างในด้วยเพื่อให้เป็นประกายไฟนะคะเพิ่มความเหมือนเข้าไปอีก ใส่ไม้เข้าไป ไม้มา มาเลยลูกพ่อฟืบ อีกเส้นหนึ่ง ฟรึบโอเคได้ไม้มาแล้วนะคะต่อไปเป็นส่วนของนกค่ะนกของเรานะคะปากของมันอยู่ตรงนี้ไม่น่าโดนจับเลยโอ้น่าสงสารตัวเองแท้ๆอันนี้นกหรือตัวด้วงเนี่ยนี่เป็นปีกของนกนะคะ ตัวของนกฟรึบเหมือนปลาไงก็ไม่รู้ต้องมีขาห้อยๆออกมาด้วยนี่ห้อยตุ้แมงตุ้แมงพวกมนุษย์ใจร้ายแกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะนี่แกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย <laughs> เทสีฟ้าให้เหมือนกับนกทวิตเตอร์เลยค่ะ ฟืบ ฟืบต้องมีลูกตาด้วยต้องมีลูกตาด้วยเดี๋ยวเขามองไม่ออกป้ามโอ้โหนกกำลังย่างไฟ มีไอร้อนระอุขึ้นมา เลขเข้ามาเลขเข้ามานกไฟเราเหลือไม้สุดท้ายแล้วนะถ้าขายไม่ออกได้จะกินเองแล้วนะเนี่ยย่างมา3 วันแล้วนกน่าจะหนังเหนียว <laughs> นกไฟของจริงเอาเด้เอาเด้อ้าวเหลือกันอยู่2 คนละเพื่อนนี่นายจะโหวตให้ใครโหวตให้ฉันสิไม่เอาอ่ะนายต้องโหวตให้ฉันสิฉันให้นาย50 ทูเลยเอา โหวตให้ฉันหน่อยไม่มีใครโหวตให้กันนะคะงานนี้ไม่มีแพ้ไม่มีชนะนี่นายเหลืออยู่เหรียญเดียวอ่ะนายโหวตให้ฉันสิโธ่เหรียญเดียวก็จะเอาจากฉันเนาะฉันงอนแล้วนะฉันบอกเลยว่าถึงนายเนี่ยจะคล้ายๆกับปลาทูย่างก็เถอะแต่ฉันให้นายก็ได้อ่ะ เอาชัยชนะไปเลยและแล้วผู้ชนะก็คือหัวเกรียนแมน บุญคุณนี้ฉันจะไม่ลืมนายเลยขอบใจมาก แม่ครับผมได้ที่หนึ่งครับ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะมาดูดีกว่าว่ารูปสุดท้ายของพี่แป้งเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้โห มีแต่คนกลายพันธุ์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่นะคะเซเว่นเป็นปิกาจูเลยค่ะอันนี้เนี่ยเป็นหนอนนะคะคล้ายๆกับโปเกมอนเหมือนกันพี่แป้งขอให้สแลนเดอร์แมนแล้วกันค่ะดูตัวต่อไปโอ้โหยศไงจะใครล่ะดูเหมือนว่าเขาจะทำเป็นซอมบี้เหมือนกับพี่แป้งเลยนะคะแต่พี่แป้งเนี่ยยังไม่ทันได้กลายร่างกำลังละเมอตดอยู่เลยผู้หญิงคนนี้เอาล่ะศึกตัดสินมาแล้วค่ะยศไงจะใครล่ะได้คะแนนเยอะมากๆเลยพี่แป้งขอให้แบงค์คนเดิมนะคะเพราะว่าเขาดูมีลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ดี และสุดท้ายนะคะยศไงจะใครล่ะก็ได้คว้าแชมป์ไปค่ะวู้ เหมือนเดิมเลยนะน้องๆถ้าใครอยากให้พี่แป้งเล่นอีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ลุงฝันเลี่ยมทองขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆจะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ